สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป random แต่ว่าก็เนื้อหานะคะ อาจจะมีการติดเรทนิดๆนะคะ ไม่ใช่อะไร คือพอดีว่าไปเห็น ไปเห็นไพ่สำรับนี้นะ ไม่ได้หยิบมาใช้นานแล้วก็เลยแบบ เออทำหัวข้ออะไรที่ได้ใช้ไพ่สำรับนี้ดีกว่า <laughs> Sexual Magic นะคะ ก็เลยอ่ะนึกหัวข้อนี้ขึ้นมา ถ้ามีโอกาสเขาจะเร่าร้อนแค่ไหน ก็ดูเล่นๆนะคะ อย่าไปซีเรียสจริงจังอะไรมากเนาะ ถือว่าเป็นหัวข้อแบบผ่อนคลายแล้วกันเนาะ วันนี้วันอาทิตย์แบบ อย่าไปเอาหัวข้ออะไรที่มัน ที่มันเครียดมากเกินไปเนาะ เพราะว่าเป็นวันหยุด อยากให้ผ่อนคลายสบายใจกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาเนี่ย ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสในที่นี้อาจจะเป็น ถ้ามีโอกาสได้อยู่กันสองต่อสองนะ เขาจะเร่าร้อนแค่ไหน มีโอกาสได้ เอ่อ ใช้เวลาด้วยกัน อะไรแบบนี้นะ ผู้อ่านขอดูลักษณะของเขาก่อนแล้วกันนะ ลัคนาราศีหรือว่าลักษณะนิสัยของเขาเนี่ย เป็นยังไง โอเค ธาตุน้ำ ธาตุดินนะคะ แต่ธาตุน้ำค่อนข้าง ค่อนข้างสูงนะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็มีธาตุดินนิดหน่อยนะ กันย์มังกรพฤษภนะคะ คนคนนี้ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาชอบความ ความสนุกสนาน ความบันเทิง คือไม่ชอบเรื่องอะไรที่เป็น toxic ไม่ชอบเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องซีเรียสหรือทำให้เครียด เขาจะพยายามเอาตัวเองออกห่างจากเรื่องที่ ที่มันเครียดๆอะค่ะ หรือเรื่องอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ บางคนจะเรียกว่าหนีปัญหาก็ได้นะ เรียกว่าหนีปัญหาก็ได้อะ แต่ว่าคือเขาไม่ ไม่ชอบอะไง เขาไม่ชอบที่จะอยู่ในโมเมนต์แบบนั้น ไม่ชอบอยู่ในความอึมครึมหรือความรู้สึกที่มันหดหู่ เรื่องที่เป็น toxic อะไรอย่างเงี้ย เขาจะพยายามหนี ทั้งๆที่ก็รู้แหละว่าปัญหามันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละนะ ปัญหามันยังไม่หาย แต่ก็ถ้าเอาตัวเองออกจากตรงนั้นได้ก็เอาออกไป อืม เช่นถ้าเวลาสมมุติว่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย สมมุติคุณกับเขาทะเลาะกันน่ะ เขาจะเลือกวิธีเดินหนี ไม่ไม่ต่อล้อต่อเถียงด้วย แต่จะหนีรอให้อารมณ์เย็นก่อน แล้วก็เหมือนแบบอ่ะให้เรื่องมันผ่านไป แล้วมันความรู้สึกเนี่ยมันมันจะลดลงใช่ไหมคะ ความโกรธ ความหงุดหงิดอะไรต่างๆเนี่ยมันลดลงแล้วเงี้ย ค่อยคุยกันใหม่ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีแบบว่า เปลี่ยนเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย พอหายโกรธแล้วก็คือทำเป็นลืมไปเลยไม่คุยถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น ให้มันผ่านๆไปให้มันจบๆไปอะไรอย่างนี้เลย ก็มีเหมือนกันนะ คืออันนี้คือยกตัวอย่างลักษณะของเขาอะว่าเป็นคนประมาณนี้คือไม่ชอบไม่ชอบ toxic ไม่ชอบมีปัญหา ไม่ชอบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ชอบความสนุกสนาน ชอบเฮฮารื่นเริง ชอบความชอบ moment ที่มีความสุขแบบชิลๆสบายๆอะไรอย่างงี้มากกว่า อืม ถ้าสมมุติคุณคบกับเขาแล้วสมมุติว่า เอ่อ คุยกันแชทคุยกันหรือว่าโทรคุยกันแล้วทะเลาะกันเนี่ย ถ้าสมมติเขาหายไปอ่ะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ก็คือเขารอให้ให้เรื่องเงียบ <laughs> เรียกว่ารอให้เรื่องเงียบนะ รอให้ รอให้อารมณ์เย็น รอให้คุณแบบลืมไปก่อนแล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบหายไปสักพักนึงอ่ะ แล้วก็กลับมาคุยใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทักมานู่นนี่นั่น ไม่พูดถึงเรื่องเก่า ไม่ไม่พูดถึงปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นแบบนั้น เพราะอะไร หนีไปก่อน หลบหน้าไปก่อน อย่างน้อยๆก็คือไม่ต้องไม่ต้องการปะทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนประมาณนั้นอะแต่เขาเป็นคน เอาจริงๆ เป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะคะ แต่ออกแนวแบบ นิสัยเหมือนเด็กๆอะน่ารักแบบเด็กๆ ชอบอะไรที่ลันลาลันลา ไม่ชอบอะไรที่ดราม่า toxic ชอบอะไรที่สบายสบายสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณคุยกับเขาแชทกับเขาหรือโทรคุยกับเขา คือตัวไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ วิธีที่จะจับคนคนนี้ให้อยู่คือคุยแต่เรื่องสนุกสนุกอะค่ะ เวลาคุยกันคุยเล่นแบบให้ enjoy ให้สนุกสนานร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบคุยด้วย แต่ถ้าแต่ถ้าคุณคุยแต่เรื่องเครียดๆเรื่องซีเรียสอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะค่อยๆ fade ตัวเขาค่อยๆหายไปหรือหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มี อืม <laughs> เพราะฉะนั้นคุยกับเขาก็ต้องเลือกเลือกเรื่องดีๆนะ หัวข้อที่จะคุย เช่น ไม่ใช่ว่าชวนคุยเรื่องการเมือง หรือไปนินทาคนนู้นคนนี้ หรือว่าเล่าปัญหานู่นนี่ให้เขาฟังคุยกันแต่ละครั้งมีแต่ปัญหาปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะหายไปจากคุณได้เหมือนกัน เพราะคนนี้ต้องการแต่ความสงบสุข ความสบายใจ ความสนุกสนานเฮฮา คุณลองสังเกตดูนะ ถ้าเวลาที่คุณแบบคุณคุยกับเขาแบบสนุกสนุกเงี้ย คุยได้ยาวเลย แต่ถ้าแบบคุยเรื่องซีเรียสเมื่อไหร่เนี่ย เขาก็จะแบบตอบบ้าง ไม่ตอบบ้าง บางคนก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้มาดูว่าคนลักษณะแบบนี้นะ ถ้า ถ้ามีโอกาส เขาจะเร่าร้อนแค่ไหน เอามาส่องเรื่อง เรื่องอย่างว่ากันหน่อย อันนั้นเป็นลักษณะนิสัยแบบทั่วๆไปของเขานะคะ คราวนี้มาดูแบบลึกๆกันหน่อยอะ สามไม้ อะไรอีกเนี่ย Queen of Wands โอ้ High Priestess สี่ถ้วย Knight of Pentacles King of Wands เอาจริงๆไฟแรงสูงเหมือนกันนะเนี่ย Ace of Pentacles Justice โอเค <laughs> คนคนนี้นะ ภายนอกเขาอาจจะดูแบบ ไม่มีอะไรมาก แต่ ลักษณะเป็นแนวแบบเอ่อ หนึบในอะ <laughs> เข้าใจคำว่าหนึบในไหมอะ คือ ภายนอกอาจจะดูเหมือนเป็นคน ไม่สนใจเรื่องพวกนี้มากมายนัก แต่จริงๆภายในคือสนใจนะ สนใจมากด้วย นะคะ มีความต้องการสูงอยู่แหละ เออ มีความต้องการทางเพศสูง แต่ไม่ค่อยแสดงออก ค่อนข้างจะเหมือนคุณอาจจะดูเขาไม่ออกก็ได้อะ เขาภายนอกเขาไม่ใช่คนทะลึ่งตึงตัง ไม่ใช่คนแบบ ไม่น่าจะไม่น่าจะมีความต้องการทางเพศสูง ลุคของเขา หรือลักษณะนิสัยของเขาภายนอกเนี่ย แต่ แต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ชอบทำอะไรแบบ แอบแอบ เหมือนคล้ายๆขี้อายอ่ะ แต่ว่าผู้อ่านรู้สึกว่ามันเป็น เอ่อ ลักษณะนิสัยของเขามากกว่า เป็น เป็นความชอบส่วนบุคคลมากกว่าที่ ชอบทำอะไรแบบ แอบแอบ ไม่ ไม่ ไม่โฉงฉาง ไม่ ไม่ทำตัว ให้คนอื่นรู้สึกได้หรือว่าให้คนอื่น คิดว่าเขาเป็นคนที่ มีความต้องการ เรื่องอย่างว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ถามว่าเขาหมกมุ่นไหม เขา มันก็ไม่เชิงหมกมุ่นนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะ มันก็เป็นปกติของคนทั่วไป ผู้อ่านก็รู้สึกว่าหลายๆคนน่ะ คนทั่วไปเนี่ย เขาก็อย่างนี้แหละ ก็ ก็จะเป็นแบบนี้ บางคนน่ะ เขา เขายังมองว่าเรื่องทางเพศ เรื่องการมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่อง เรื่องส่วนบุคคลมากๆ เป็นเรื่องที่ ไม่ ไม่ควรจะเอามาพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่กับเพื่อนฝูงคนสนิทอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ ไม่ค่อยเอามาพูด ซึ่ง ซึ่งจริงๆดีนะ จริงๆมันก็ดี เพื่อนฝูงเขาอาจจะรู้สึกว่าเขา เขาดูเป็นคนหัวโบราณ หรือคนใกล้ชิดเขาอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะดูว่าเขาหัวโบราณ เรื่องเนี้ย เรื่องแบบ เรื่องรักๆใคร่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เปิดเผยสักเท่าไหร่ อืม แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าสมัยเนี้ย มันก็มีหลายคนที่ ที่ค่อนข้างจะเปิดเผย ไม่ใช่ว่าเปิดเผยที่ไม่ ไม่ใช่ว่าเล่าให้เพื่อนฟังว่า เออ ไปทำอะไรท่าไหนแบบไหนอะไรขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่าอาจจะพูดเรื่องแบบ เรื่องเซ็กส์ เรื่องการมีเพศสัมพันธ์กันแบบ เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับคนเนี้ย เขาก็ ไม่ค่อยชอบพูดถึง ไม่ค่อยแสดงออก ไม่แสดงออกว่าต้องการหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเขาต้องการ ต้องการ นะคะ ต้องการมากด้วย มีความต้องการค่อนข้างสูง แต่ชอบแนวแบบ เอ่อ ชอบแนวแบบว่า กินเงียบๆคนเดียวอ่ะ เข้าใจไหม เออ เหมือนแบบมันเป็นเรื่องส่วนตัวของ ของเขาอ่ะ เขาไม่จำเป็นต้องมาบอกว่า เออ ไป ไปไหนกับใครอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผู้อ่านไม่ได้พูดถึงว่าคนที่ คนอื่นๆเนี่ยจะมาคุยกับเพื่อนเรื่องเซ็กว่าไปมีเซ็กกับคนนู้นคนนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นแต่บางทีเนี่ยบางคนก็จะพูดว่าเออ วันนั้นไปไปกับคนนั้นมาไปกับคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้บอกนะว่าจะไปไปทำอะไรกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปใช่ไหมคะแต่สำหรับคนเนี้ยเขาจะไม่พูดเลยไงเขาจะไม่พูดเลยว่า เขาไปไหนกับใครอะไรมา อืม คือไม่ต้องลงลึกลงลึกถึงเรื่องเซ็กส์หรือว่า ไปทำอะไรไปกินกับใครอะไรอย่างนี้หรอกแค่แบบ ควงใครไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยบอก เขาถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว เออ แล้วคนรอบข้างเขาเนี่ยอาจจะมองว่าคนคนเนี้ย ดูไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เลย ดูเหมือนเป็นฤาษีเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบ น่าจะไปบวชนะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่เขาก็เป็นคน ปุถุชนธรรมดาเป็นคนปกติที่มีความต้องการแค่ไม่ชอบเปิดเผยเท่านั้นเองและเขาเนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่าเขา ค่อนข้างที่จะ เอ่อเลือกนะคะ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่พวกที่กินทิ้งกินขว้างไม่ใช่พวกที่ เอ่อ ชอบ one night stand หรือนอนกับใครก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ กับเรื่องนี้กับเรื่อง การมีอะไรกันการมีเพศสัมพันธ์กัน นะคะว่า ถ้าจะมีอะไรกับใครเนี่ยคือคนคนนั้นน่ะ ต้องเป็นคนที่คบหาเป็นคนที่พิเศษ เป็นคนที่ เขามีความรู้สึกดีๆหรือว่าชื่นชอบ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเจอกันแล้วก็ ไปโบ๊ะบะกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะจะไม่ใช่คนคนนี้นะคะ อืมค่อนข้าง ค่อนข้างเลือกอยู่เหมือนกัน ค่อนข้างช้าด้วยนะคะแต่ จะต้องเปรียบเทียบว่าคนคนนี้เครื่องติดช้าอาจจะแบบช้าสมมุติว่าคบหากับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่า คบแป๊บเดียวคบวันสองวันแล้วไปกินตับกันเลยเลยไม่ไม่ขนาดนั้นอะแต่ว่ามันจะต้องมีระยะระยะเวลาที่ เหมาะสมสักหน่อยจังหวะเวลาได้อะไรอย่างงี้นะต้องมีการจีบต้องมีการพูดคุยกันก่อน อืมผู้อ่านถึงบอกว่าคนคนนี้อาจจะไม่ชอบแนวแบบ one night stand นะไม่ชอบแนว แนวแบบ กินกันแล้วก็แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ต้องมีมี story มีไทม์ไลน์มีอะไรที่มัน มันจริงจังหน่อยอ่ะ อืม แล้วก็ไม่ชอบบังคับใคร ถ้าสมมุติคู่ของเขา ไม่ไม่สมยอมหรือว่าไม่มีความรู้สึกอยากจะทำไม่มีอารมณ์ว่างั้นเถอะ เขาก็จะไม่บังคับ ถามว่ามีความหื่นไหม <laughs> มีอยู่นิดๆนะ ความหื่นกระหาย แต่ก็ เก็บค่อนข้างดี คนเนี้ย เก็บอารมณ์ค่อนข้างดี ถ้าคุณเป็นแฟนเขา เป็นคู่เดทของเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมีแอบมองบ้างนะคะ เอางี้ให้เห็นภาพง่ายๆ ถ้าเขาเป็นผู้ชาย แล้วคุณเป็นผู้หญิงเงี้ย แล้วไปเดทกันอะ เขาอาจจะทำตัวสุขุมดูดูเรียบร้อยดูไม่ ไม่มีอาการอะไรที่แสดงออกว่า I want you แบบว่าฉันต้องการเธออะไรอย่างเงี้ยหรอกนะ แต่ลองสังเกตดีๆนะ เขาจะมีมอง ถ้าคุณใส่เสื้อแบบเปิดไหล่หน่อยอะไรเงี้ย เขาก็จะมองส่วนไหนที่เปิดมา อาจจะมีแอบมองหน้าอกบ้าง แอบมองขา ถ้าคุณแบบใส่กระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีมองบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่แต่จะค่อนข้างเก็บอาการนะคะ อาจจะมองนิดๆ แล้วก็หลบสายตา แล้วก็แบบแอบพอคุณเผลอก็แอบกลับมามองใหม่ ประมาณนั้นน่ะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะคะ แต่ความความต้องการทางเพศผู้อ่านคิดว่าเขาค่อนข้างมีมีสูงนะ ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ เออเป็นเป็นฤาษีเป็นนักบวชอะไรขนาดนั้นนะ เออ ความต้องการมีสูงเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ต้องถึงเวลา ค่อนข้างที่จะ จะจริงจังกับเรื่องนี้หน่อย ไม่ใช่ว่า ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลามกหรือว่า กระเฮี้ยนกระหือรือ <laughs> หรือว่าแสดงออกชัดเจนว่าโอ๊ยอยากกินอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ได้ดูหิวขนาดนั้นน่ะ เก็บอารมณ์ค่อนข้างดีนะคะ <laughs> โอเค ประมาณนั้นน่ะนะคะ ทีเนี้ยถ้าถามว่าเขาจะเร่าร้อนแค่ไหน ก็ถ้าถึงเวลา ผู้อ่านเชื่อว่าเขาเร่าร้อน เขาเร่าร้อนอยู่ แซบอยู่นะคะ อืม แต่อย่างนี้อาจจะต้องมีการ ปลุกอารมณ์ก่อน กว่าเครื่องจะติด แต่พอเครื่องติดแล้วเนี่ย คือ ร้อนเลยนะคะ ถ้าเครื่องติดแล้วคือร้อนเลย แต่ก่อนที่เครื่องจะติดเนี่ย คุณอาจจะต้องมีการยั่วยวนหรือเร้าโลมอะไรที่ นะ ก่อนอะ ไม่ใช่คนที่แบบว่ามาถึงแล้วถอดเสื้อผ้าแล้วก็ ใส่เลยอะไรอย่างนั้นอะ อันนั้นเร็วเกินไป ไม่หิวขนาดนั้น ถ้าเปรียบเป็นการกินอาหารก็คือจะต้องมีอาหารเรียกน้ำย่อยก่อน มี appetizer ก่อนนะคะ นู่นนี่นั่น blah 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 ก่อนจะมาถึง main course เออ จะไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วจัดชุดใหญ่กินเลยทีเดียวเลยอย่างเงี้ย นึกออกเนาะ <laughs> เปรียบเทียบให้เห็นภาพเห็นไหมคะ โอเค ประมาณนี้แหละนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ